โอ้โห นี่มัน God of War บนมือถือภาค 4 สวัสดีครับ แฟนเกม Channel วันนี้คือเราจะมาแจกเกม God of War 4 บนมือถือนะฮะ ตัวนี้ผมขอบอกก่อนว่าเป็นของ fan-made นะครับ ก็เป็น fan-made นะฮะ ก็คือนั่นแหละ <laughs> ก็คือ fan-made ก็อุ้ย ไม่ให้นะฮะ เดี๋ยว <laughs> แป๊บนึง เอาโอ้ย ต้องขออภัยนะ ก็ตัวนี้เป็นของ fan-made นะครับผมจริงๆตัวนี้ก็ออกมาได้สักเดือนหนึ่งได้แล้วมั้งนี่ผมไม่รู้นะ อาจจะเดือนหนึ่งนะฮะ ไม่รู้นะ อันนี้ผมไปเจอมา เห็นว่าผมก็เล่นเกม God of War เคยเล่นอยู่นะฮะ โอเค แต่ว่าไม่เคยเจอที่มันเป็นแฟนแบบ fan-made พวกนี้นะผมว่ามันเจ๋งดีนะ โอเค ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปเล่นกันเลยครับ ตัวเกมอาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะ ตอนนี้อาจจะรอสักครู่นะ fan-made ก็ออกประมาณนี้แหละ ให้เรารอสักครู่มันหนึ่งนิดนึงนะฮะ อาจจะรอนานนิดนึงนะ แต่ตัวนี้เท่นะ ผมเคยลองเล่นมาแล้ว รอมันแป๊บหนึ่งโอเค ผมบอกก่อนนะตัวเกมตัวนี้นะครับ มันจะมีบั๊กนิดนึงนะ มาแล้วเข้ามาสู่ตัวเกมแล้วไป วิ่งดาวไงเนี่ย มีการเฟี้ยงดาบด้วยนะครับ มีการเฟี้ยงดาบด้วยนะครับ ใครได้ยินผมมั่ง ปะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเกมสุดเท่นะฮะ ตัวเกมสุดเท่เลย โอเค ตัวเกมนี้ช่วงนี้ผมจะไม่ได้พูดเยอะนะฮะ เพราะว่า เฮ้ย เดี๋ยวนึงฮะ อุ้ย นี่มันรำคาญจริงๆเลย ผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะอะไรนะฮะ เพราะว่าผม <laughs> ไม่ได้มีอะไรหรอกครับ ก็แบบไม่ได้พูด ก็คือตัวเกมนี้เอามาพูดเรื่องตัวเกมกันดีกว่านะตัวเกม ตัวนี้โคตรเท่นะฮะ ก็คือเป็นเล่นการโจมตีเฉยๆนะฮะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะเล่นผ่านด่านไปแบบโมโมซัวๆนะ ก็ใครที่สนใจเกมนี้นะครับผมก็ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ความจำนี่ไม่เยอะเลยนะ ประมาณสัก 77 MB นะ หรือว่า 70 กว่า MB นั่นแหละ ก็คือเกมนี้นะครับ ความจำนี่โคตรน้อยนะฮะ โอเคนะ คือตัวนี้มันจะความจำน้อยมากๆเลยนะฮะ ต่างจากเกมอื่นๆนะฮะ เกมนี้ไม่กินสเปคแบบโคตรๆเลยนะฮะ ก็คือใครที่แรมน้อยหรือว่าอะไรเนี่ย ก็สามารถที่จะเล่นเกมนี้ได้นะครับ เกมนี้มีอะไรมากนะครับ ก็คือมันจะเหมือนใน PS4 เลยนะครับ ส่วนใครที่สนใจอยากจะดาวน์โหลดก็เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่ผมบอก ก็ผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะฮะเพราะว่าผมก็ต้องเล่นเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วนะฮะผมมาอัดแป๊บเดียว โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่สนใจก็อยู่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ กับแฟนเกมเกมมิ่งกับแฟนเกม channel นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะฮะ ก็เผื่อใครเพิ่งมาเข้ามาเจอคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย